หน่วยงานภาครัฐร่วมกับภาคเอกชนในจังหวัดอุตรดิตถ์จัดกิจกรรมส่งเสริมความสัมพันธ์3แผ่นดินเพื่อประโยชน์ทางการค้าและการท่องเที่ยวนำไปสู่การพัฒนาเศรษฐกิจรองรับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่การรายงานข่าวรอบเมืองอำเภอแม่สอดจังหวัดตากและข่าวจากศูนย์ข่าวรอบภูมิภาคค่ะประจำวันอังคารที่ 12 มีนาคม พุทธศักราช 2556 และยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะคะที่รับชมผ่านทางช่องไทยวิชั่นชาแนลด้วยค่ะไปดูกันที่ทางด้านของหน่วยงานภาครัฐร่วมกับภาคเอกชนในจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะจัดกิจกรรมส่งเสริมความสัมพันธ์ 3 แผ่นดินเพื่อประโยชน์ทางด้านของการค้าและการท่องเที่ยวค่ะ ที่หน้าศูนย์การค้าแม่เมยซิตี้เชิงสะพานมิตรภาพไทยพม่าริมแม่น้ำเมยตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนายสำรวยวิริยะนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลท่าสายลวดเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการแรลลี่ส่งเสริมการท่องเที่ยวสายสัมพันธ์3แผ่นดินโดยมีประธานหอการค้าจังหวัดอุตรดิตถ์รองประธานหอการค้าจังหวัดตาก ผู้แทนด่านศุลกากรแม่สอดผู้แทนผู้ประสานงานชายแดนไทยพม่าแม่สอดผู้แทนหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 4 คณะสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติตลอดทั้งนักแข่งขันแรลลี่รถยนต์ที่เข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก นายชาติชายมีเกิดมูลท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดอุตรดิตถ์กล่าวว่าจังหวัดอุตรดิตถ์ได้จัดโครงการแข่งขันแรลลี่ส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยโครงการแรลลี่มรดกโลก3แผ่นดินเพื่อสร้างเส้นทางการท่องเที่ยวสร้อยสังวาลมรดกโลกโดยมีการเชื่อมอาณาจักรล้านนาพุกามสยามและล้านช้างให้เป็นการเชื่อมต่อและร้อยเรียงมรดกโลกไปสู่การพัฒนาเที่ยวชมจังหวัดเมียวดีประเทศพม่าหลวงพระบางสปป.ลาวชมมรดกโลกสุโขทัยและเมืองร่วมสมัยอาทิกำแพงเพชรและศรีสัชนาลัยซึ่งเป็นการเชื่อมต่อกับเขตเศรษฐกิจพิเศษชายแดนแม่สอดจังหวัดตากและจังหวัดเมียวดีประเทศพม่ากับแขวงหลวงพระบางสปป.ลาวโดยใช้เส้นทางผ่านแดนจุดผ่านแดนถาวรภูดูอำเภอบ้านโคกของจังหวัดอุตรดิตถ์ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 21 มกราคม 2556 เพื่อเตรียมความพร้อมกับการยกระดับจุดผ่อนปรนภูดู ให้เป็นประตูเชื่อมระเบียงเศรษฐกิจ AEC โดยจังหวัดอุตรดิตถ์ได้เปิดรับสมัครผู้สนใจเข้าร่วมเส้นทางคาราวานแรลลี่ ซึ่งเริ่มจากจุดผ่านแดนอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ไปยังอุทยานประวัติศาสตร์จังหวัดกำแพงเพชร อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย และอุตรดิตถ์เมืองสำคัญในประวัติศาสตร์ โดยใช้กิจกรรมแรลลี่ส่งเสริมการท่องเที่ยวไทยลาว ด้วยรถยนต์และการปั่นจักรยาน ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์การท่องเที่ยวระหว่างไทยลาวพม่าให้โดดเด่นมากยิ่งขึ้น และเพื่อรองรับการยกระดับด่านภูดูจังหวัดอุตรดิตถ์ของไทย กับด่านปากลายของสปป.ลาว ให้เป็นที่รู้จักและสามารถเข้าไปสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนได้อย่างสมบูรณ์ ทางด้านนายสมศักดิ์สมบูรณ์โตรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ยังได้กล่าวอีกว่าแรลลี่ดังกล่าวนอกจากนักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสกับโบราณสถาน และวัฒนธรรมของอาณาจักรที่มีความรุ่งเรือง ในอดีตของ3ประเทศแล้ว กิจกรรมยามค่ำคืนยังมีมหกรรมงานแสดงสินค้า การแสดงโชว์ร่วมสมัย งาน Cowboy Night พร้อมเลือกซื้อหาของฝากสินค้าหัตถกรรมโอท็อปโดยเฉพาะผ้าทอพื้นบ้านเมืองอุตรดิตถ์เช่นผ้าพันคอ ช่วงเช้าเป็นการแข่งขันแรลลี่รถยนต์กับรถจักรยาน โดยมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการที่ด่านภูดูไปเมืองปากราย แขวงชัยบุรี และต่อถึงแขวงหลวงพระบาง สปป.ลาว ในระหว่างวันที่ 8 ถึง 12 มีนาคม 2556 ที่ผ่านมา โดยได้รับความสนใจจากเหล่าบรรดานักท่องเที่ยว และประชาชนทั้งชาวไทย ชาวพม่า และชาวสปป.ลาว โดยตลอดสองฝั่งทางเป็นจำนวนมาก